สวัสดีนะครับวันนี้นายาก็อยู่ที่ ลานกางเต็นท์ดงสนนะครับของอุทยาน แห่งชาติ เป็นดอยอินทนนท์นะครับเดี๋ยวน้าจะพาไปดูลานกางเต็นท์ต่างๆนะครับน้าจะพาเดินดูตั้งแต่โซนแรกเลยนะครับส่วนบรรยากาศที่นี่เนาะเดี๋ยวน้าอธิบายก่อนมันร่มทั้งวันเนาะเพราะน้าก่อนจะทำรีวิวน้าได้พักมาแล้วคืนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดูบรรยากาศแล้วก็ทำรีวิวให้นะครับว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างก็ในส่วนของสิ่งที่ต้องระวังสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่ก็จะมีน้องหมานั่นแหละครับก็คือจัดเก็บสัมภาระหรือของกินอะไรที่มันค่อนข้างจะมีกลิ่นหรืออะไรเงี้ยครับก็ให้พ้นๆน้องหน่อยหรือเก็บแล้วก็ควรเอาขยะที่ทำเสร็จแล้วไปทิ้งนะครับก็มีจุดที่ทิ้งขยะให้นะครับเดี๋ยวน้าจะพาไปเดินดูลานกางเต็นท์กันนี่บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันธรรมดาเป็นวันวันที่น้ามาเนี่ยน้ามาวันจันทร์นะครับจันทร์อังคารวันนี้เป็นวันวันอังคารที่สี่ของเดือนกุมภาละนะครับก็จะมีเต็นท์ของ อุทยานนะครับกางเอาไว้ รอเลยพร้อมเลยนะครับใคร ไม่มีเต็นท์มาก็สามารถมา ใช้บริการเต็นท์อุทยานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูตั้งแต่โซนแรกกันเลยนะครับเป็นในส่วนของจุดเข้าพักนะครับก็มีทั้งลานจอดรถนะครับมีทั้ง บ้านพักนะครับแล้วก็อัตราของแถมนะครับจำนวนคนเข้าพักได้กี่คนนะครับ เนาะ นี่นะครับบ้านพักจำนวนคนเข้าพักครับ แล้วก็จุดกางเต็นท์เป็นโซนนะครับโซนหลักๆนะครับแยกเป็นมีทั้งหมด สามโซนนะครับเนาะก็ จะเป็นตามป้ายนี้เลยนะครับเดี๋ยวน่าจะพาไปดูโซนนะครับ แต่ละโซนวิวเป็นยังไงนี่นะครับเป็นจุดแรกแต่ว่าไม่ได้มีโซนนะครับเป็นจุดแรกที่ก็สามารถจริงๆก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันแต่นะครับก็ยังไม่ถูกจัดอยู่ในโซนกางเต็นท์นะครับ ก็หลังจากออกจาก หน่วยที่แห่งชาติมานะครับก็ มา ในส่วนของ ก็จะมาเจอตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ ก็มีเพื่อนๆมาใช้บริการนะครับลานกางเต็นท์กันนะครับแล้วก็แยกเป็นสองส่วนครับนูนนะครับโซนด้านบนนะครับที่เห็นนะครับมีรถบ้านจอดอยู่นะครับ ตรงนู้นเดี๋ยวนะจะพาเข้าไปดูรายละเอียดอีกทีนึงก็คือโซน B นะครับส่วนเห็นบนเนินนะครับที่มี จุด กางเต็นท์กางอยู่นะครับนั่นก็คือโซน C นะครับไปอันนี้นะครับ และห้องน้ำก็จะมีทุกจุดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์ในโซน ถัดไปกันนะครับเดี๋ยวนาพาไป ดูซึ่งเอาพูดถึงโซน นี้ก่อนละกันโซน B นะครับโซน B เป็น ที่ลาดนะครับ เป็นเนินนะครับเนาะ โคนต้นสนสิ่งที่ควรระวังก็คือยางสนนั่นแหละครับก็กิ่งสนเพราะต้นสนมันสูงมากแล้วก็กิ่งมันอาจจะร่วงได้นะครับ แต่ก็ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นวิวแบบนี้นะครับ ก็ ก็หลีกเลี่ยงการกางใต้ต้นสนยากครับ ก็ถ้าเต็นท์ใครแพงๆหน่อยหรือต้องการถนอมเต็นท์นะครับ ควรกางไฟชีตคุมนะครับ เพราะว่า ยาง ยางสนนั่นแหละมา ยางสนมันจะไหลใส่เต็นท์นะครับ มันก็ทำความสะอาดค่อนข้างยากเนาะเพราะเต็นท์ปกติเราก็ไม่ค่อยทำความสะอาดโดยเป็นการซักอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเคลือบเสียนะครับ เนาะซักได้แต่อย่าซักบ่อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนของโซนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ จุดทิ้งขยะ ส่วนโซนนี้นะครับ ก็สิ้นสุดของ ด้านหลังโซน B แล้วนะครับนี่ ซึ่งถ้าเลยไปอีกนะครับ ก็จะเป็นโซนบ้านพักและ อันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำชายเนาะน่าจะพารีวิวจะเฉพาะห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีเข้ามาขั้นแรกเลย ก็จะเป็นอ่างล้างมือก็แยกเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็แยกในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับ ส่วน ห้องน้ำในโซน B นะครับ ก็มี หลายห้องด้วยกันนะครับ ค่อนข้างจะเพียงพอเลยล่ะ นะครับนี่นะครับ แล้วก็แยกเป็นห้องน้ำชายหญิงด้วยนะครับ ที่น้าบอกว่าค่อนข้างจะเพียงพอนะครับเพราะเขาแยกเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับ ถัดมานะครับก็อยู่ในส่วนของห้องน้ำ ด้านบนนะครับ ของโซน B นะครับนี่ น้าพามาดูนะครับ ขึ้นมาด้านบนละ แต่น้าไม่ได้พาตอนเดินขึ้นนะครับ มันเป็นเนินก็เดินขึ้นค่อนข้างลำบากนะครับ ไป ดูห้องน้ำโซนนี้กัน ก็น่าจะห้องน้ำอุทยานน่าจะเป็นสไตล์เขาจะเป็นทรงใกล้เคียงกันนะครับ เหมือนกัน นะครับสำหรับโซนนี้ก็แยกห้องน้ำห้องอาบน้ำอันนี้นะให้ดูห้องอาบน้ำก่อนนะครับ ไปถัดไปห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำค่อนข้างสะอาดนะครับ มาถึงในส่วนนี้นะครับนะก็พามาอยู่ในส่วนของ ลานกลางเต็นท์โซน A นะครับ ก็คือโซนที่มีเต็นท์พี่เจ้าหน้าที่ครับกางเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการนั่นแหละครับ นะครับ หลักๆจะเป็นโซน A นะครับ ห้องน้ำนะครับน่าจะไม่พาขึ้นไปดูแล้วนะแต่ห้องน้ำเยอะนะครับนู่นก็ห้องน้ำนะครับ น่าจะเป็นสไตล์เดียวกันนะครับ ห้องน้ำนะครับ ไป อันนี้ สรุปนะครับ เดี๋ยว ดินที่ปักสมอตรงเนี้ย มันก็เป็นดินค่อนข้างจะเป็นดินแข็งเลยแหละ ดินเหนียว เนาะก็แต่สมอปักลงง่ายครับแล้วก็ อาจจะโชคร้ายตอนตรงเจอรากสนนี่แหละครับ ก็เก็บสมอที่มีความแข็งแรงมาสักหน่อยทนทานไม่จำเป็นต้องยาวมากเพราะที่นี่ลมไม่แรง นะครับ จากเอาในช่วงที่น้ำมากลางนะครับ ลมไม่แรงเนาะ นี่เลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับเต็นท์พี่เจ้าหน้าที่ก็กางเตรียมไว้ให้ที่ลาน A นะครับ เมื่อกี้เราดูด้านลาน B กันไปแล้วเนาะ ต่อมานะครับในส่วนของลานกางเต็นท์ที่เป็นโซน C นะครับโซน C นะครับที่นะได้กางเต็นท์เมื่อคืนนะครับ ก็วิวนะครับ ก็จะ สวยไปอีกแบบแต่ก็เสียไปอีกแบบนะครับข้อดีคือเห็นน้ำตกนะครับนู่นนะครับน้ำตกอยู่ด้านหน้านะครับข้อเสียคืออยู่ติดกับทางที่รถวิ่งสัญจรไปมานะครับคือทางในหมู่บ้านก็ทำให้มีเสียงรบกวนนะครับ เนาะ ครับและนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของ ลานที่อุทยานแห่งชาติ ดอยอินทนนท์นะครับเรียกว่าลานดงสนนะครับนี่เนาะ นู่นเลยน้ำตกอยู่ด้านหน้าลานกลางเต็นท์ที่นากลางคือโซน B ข้อเสียด้านหน้าก็ติดถนนเช่นกันนะครับเสียงรถรบกวนนะครับก็ถ้าใครรับได้ก็ลานนี้ก็ถือว่า วิวดีที่สุดไม่ทึบจนเกินไปนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับก็มีให้ บริการเพียงพออยู่แล้วนะครับก็เชื่อมต่อกันหนึ่งห้องหนึ่งจุด นู่นสองจุดแล้วก็ ถ้ากลางมุมบนนะครับก็ใช้ร่วมกับโซน A อีก จุดหนึ่งตรงเลยรถบ้านไปเป็นสามจุดนะครับถือว่าเพียงพอเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับน้าก็พาออกมาเดินนะครับนอกอุทยานนะครับก็เดินออกมานิดเดียวนะครับประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึง ร้านค้าชุมชนนะครับมีของขายเยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะเดินมาซื้อของกินกันที่นี่นะครับนี่ แล้วเนี่ยนั่นก็จะเป็นทิวที่เห็นนู่นนะครับก็จะเป็นซากุระเมืองไทยนะครับหรือดอกพญาเสือโคร่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาถ่ายกัน นะครับซึ่งตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะครับมันมืดละนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมตลาดก่อนนะครับ
ที่นี่ค่อนข้างสว่างนะครับเนื่องจากว่า มีสปอตไลท์หลายดวงครับก็ที่นี่นะครับก็จะ นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามากางได้ตลอดนะครับ เนาะก็ไม่ได้กำหนดเวลาเข้านะครับถ้าจากที่ถามพี่เจ้าหน้าที่นะครับตก ทุ่มสองทุ่มก็สามารถเข้ามาได้นะครับขอแค่ผ่าน จุด นักท่องเที่ยวเข้ามาก่อนนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้น้าก็อยู่ที่ จะตรง จุด ทางขึ้นนะครับที่จะไปกิ่วแม่ปานนะครับเป็นเส้น ศึกษาธรรมชาติครับแล้วก็เป็นจุดที่จะ รอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบหกโมงละ
ครับก็บรรยากาศนะครับตอนพระอาทิตย์ขึ้น ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ระหว่างชมพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิของ ที่ เมื่อวิทะ นะครับ ยอดดอยนะครับ ก็อยู่ประมาณแปดองศานะครับ อีกที่นึงครับที่ ถึงแม้อากาศจะ เจ็ดถึงแปดองศานะครับ แต่ก็ มีลมนะครับ ก็เลย หนาวกว่าจุดอื่นนะครับ เพราะลมมันแรง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดของฝากนะครับ ก็ชื่อตลาดม้งนะครับ นี่ครับก็ของของฝาก นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้อบแห้งนะครับ แล้วก็ผลไม้พื้นถิ่นนะครับ รวมถึงสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ นี่ครับก็ตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับ นู่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้สดสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เม็ดกาแฟ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวลานกางเต็นท์ดอยอินทนนท์นะครับฉบับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็พาขึ้นไปชมพระธาตุนะครับที่สวยที่สุดที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับแล้วก็ชมสวนดอกไม้นะครับซากุระเมืองไทย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตกลางแจ้งครับผม